สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ Ford ประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปิดตัว All New Ford Bronco มีให้เลือก 2 ตัวถังคือ 2 และ 4 ประตู SUV บนพื้นฐานของ Ford Ranger T6 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost Turbo Generation ใหม่ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 7 จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทุกรุ่นย่อย และมีระบบ Terrain Management System ทั้งหมด 7 โหมด ได้แก่ Eco Sport Slippery Sand และอีก 3 โหมดของ Off-road ก็คือ Baja หรือ Baja Mud Fog และมาพร้อมกับระบบล็อกเฟืองท้าย Electronic Differential Lock ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แบบ Trail Control ช่วงความเร็วต่ำ Low Speed Trail Driving ระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ 295 มิลลิเมตร หลังคาแบบเปิดได้ Quick Release Stowable Roof Panel หลังคาแบบ Soft Top and Hard Top ยางออฟโรดใส่ได้สูงสุดถึง 35 นิ้วจากโรงงาน ไฮไลท์ของรุ่นนี้ได้แก่ พื้นภายในรถแบบ Rubberized Foot ล้างความสะอาดได้ง่าย เบาะหนังไวนิล Marine Grade Vinyl ปุ่มกดภายในรถแบบ Seamless ไร้รอยต่อป้องกันน้ำได้ Roll bar แบบ High Strength Steel Roll Cage ม่านถุงลมนิรภัยบริเวณ roll bar จอกลางระบบสัมผัส ทัชสกรีน รุ่นเริ่มต้นมีขนาด 8 นิ้วและสูงสุดถึง 12 นิ้ว กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 4 ของตกแต่งให้เลือกจากโรงงานมากกว่า 200 รายการ สีตัวถังภายนอกมีให้เลือก 11 สี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,995 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 945,000 บาท ยังไม่รวมภาษีสรรพสามิตของประเทศไทย เครื่องยนต์มีให้เลือก 2 บล็อกได้แก่ เครื่องยนต์ 2.3 EcoBoost Turbo เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ EcoBoost ขนาด 2.3 ลิตร Direct Injection พ่วงเทอร์โบแบบ Twin Scroll ให้กำลังสูงสุด 270 แรงม้า PS แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 7 จังหวะ หรืออัตโนมัติ 10 จังหวะ ขับเคลื่อน 4 ล้อทุกรุ่นย่อย และเครื่องยนต์เบนซิน V6 EcoBoost ขนาด 2.7 ลิตร พ่วงเทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุด 310 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 542 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 7 จังหวะ หรืออัตโนมัติ 10 จังหวะ ขับเคลื่อน 4 ล้อทุกรุ่นย่อย สำหรับระบบช่วงล่างด้านหน้านั้นได้แก่ ระบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพจากดาน่า และช่วงล่างด้านหลังแบบคานแข็ง พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงแบบ 5 ลิงก์เพลาและโช้คจากดาน่าเช่นเดียวกันนะครับ Ford Bronco สามารถถอดหลังคาและประตูได้ โดยนำไปเก็บที่ด้านท้าย และผู้ขับขี่สามารถถอดได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่ต้องมีผู้ช่วยแต่อย่างใดนะครับ และไม่ต้องกังวลว่ากระจกมองข้างจะอยู่ที่ไหน เพราะจุดยึดของกระจกมองข้างนั้น ถูกยึดติดกับเสา A-pillar นะครับผม ไม่ติดไปตามประตูนะฮะ ในส่วนของออปชันสำหรับ Active Safety บนถนน ส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่ใน Ford Bronco Sport ซึ่งเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองและบนถนนหลักมากกว่านะครับผม และ Ford Bronco ธรรมดานั้นเหมาะกับการใช้ Off-road มากกว่า Ford Bronco Sport นั่นแปลว่า Ford อาจจะตัดออปชันบางอย่าง ที่เป็นระบบความปลอดภัยสำหรับบนถนนออกไปนะครับ All New Ford Bronco Sport SUV Crossover ในกลุ่ม Subcompact B SUV เบาะนั่งแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เทอร์โบ และ 2.0 ลิตร EcoBoost Turbo เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางรุ่น มาพร้อมกับระบบ Terrain Management System แบบเดียวกับ Ford Bronco ได้แก่ Eco Sport Slippery Sand Baja Mud and Rock Baja Mud and Rock นั้นเป็นโหมดสำหรับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม และมาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แบบ Trail Control ช่วงความเร็วต่ำแบบ Low Speed Trail Control Driving แป้นเกียร์ที่พวงมาลัยหรือ Paddle Shift ยางขนาดออฟโรดสูงสุดที่ใส่ได้ได้แก่ 29 นิ้ว ไฮไลท์ของ Ford Bronco Sport ได้แก่ ระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 3 หน้าจอกลางสัมผัสทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจากยี่ห้อ Bang Olufsen ระบบช่วยเหลือการขับขี่ Ford Copilot 360 ระบบป้องกันก่อนการเกิดเหตุ Pre-Collision System with Automatic Emergency Brake ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning with Dynamic Brake Support ระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนมุมกระจกมองข้าง Blind Spot Information ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน Adaptive Cruise Control with Stop and Go Function ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องจราจร Lane Centering ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย Evasive Steering Assist อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มจากโรงงานมากกว่า 100 รายการ ราคาเริ่มต้นที่ 28,165 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 887,000 บาท ยังไม่รวมภาษีสรรพสามิตของประเทศไทย Ford เปิดรับจองแล้วทางออนไลน์ ใช้เงินจองเพียง 100 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,150 บาทเท่านั้น สำหรับขุมพลังได้แก่ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร EcoBoost Turbo เบนซิน 3 สูบขนาด 1.5 ลิตร พ่วงเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 258 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเครื่องยนต์ 2.0 EcoBoost Turbo เบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร พ่วงเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 245 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 373 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ อัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 810 มิติตัวถัง ยาว 4,387 มิลลิเมตร กว้าง 2,087 มิลลิเมตร รวมกระจกมองข้าง สูง 1,783 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ Wheelbase 2,669 มิลลิเมตร ช่วงล่างและชาซี ด้านหน้า อิสระ MacPherson Strut พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง โช้คอัพ twin tube ไฮดรอลิกแก๊ส ช่วงล่างด้านหลัง Double Lateral Link Semi Trailing Arm พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงโช้คอัพแก๊ส monotube pressure isolate steel subframe with cast knuckle สีตัวถังภายนอกมีให้เลือก 10 สีได้แก่ สีน้ำเงิน Auto Blue Metallic Tinted Clear Gold สีเทาเข้ม Area 51 สีเทา Cactus Grey สีเทาดำ Carbon Grey สีส้มเหลือง Cyber Orange Metallic Tri-Coal สีเงิน Iconic Silver สีน้ำตาล Kodak Brown สีขาว Oxford White สีแดง Rapid Red Metallic Tinted Clear Gold สีดำ Shadow Black นี่เป็นสเปคคร่าวๆของ Ford Bronco และ Ford Bronco Sport ที่เปิดตัวไปแล้วในประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันอังคารที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งเป็นรถที่น่าสนใจอย่างมาก และอยากให้ Ford ประเทศไทยนั้นนำเข้ามาประกอบและขายในประเทศไทย เพื่อลดภาษีสรรพสามิตในการนำเข้า และการจำหน่ายนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยจากใจ CK CAR ขอบคุณครับ